ตะพันสยองครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าเปิดตัวอมตะพันธุ์สยองครับก็เป็นภาพยนตร์แฟนตาซีแอคชั่นแฟนตาซีนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
เออ
ครับผม
ความยิ่งใหญ่ ในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็เป็นการรวมตัวของ3บริษัท ก็คือไผ่ร้อยกอไลท์บิยอนแล้วก็ บุญถาวรครับทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับผม
เรื่องราวมันจะเข้มข้นยังไงบ้าง
เรื่องราวก็จะเป็นกลุ่มเด็กนักศึกษาครับที่ไปทำ thesis ต่างจังหวัดกันครับแล้วก็ไปเจออุปสรรคก็คือเจอจระเข้ยักษ์ครับผมแล้วก็เกิดความสูญเสียของเพื่อนๆครับผม ก็ อยากให้ทุกคนติดตามนะครับแล้วก็ ถ้าพูดเยอะไปเดี๋ยวมันจะเป็น spoil หนัง <laughs> ครับผมครับผม
หลักๆเลยมันคือจระเข้ใช่ไหมถ้ามันถึงต้องเป็นจระเข้ครับ
ใช่ครับ ก็ เมืองไทยครับมีโจทย์อยู่2อย่างครับงูกับจระเข้ครับแล้วผมมองว่า
อ่า
โปรเจกต์นี้มันน่าจะเป็นจระเข้ยักษ์เพราะว่าในอดีตมาทำที่ research มีจระเข้ยักษ์บ้านเราอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันครับผมก็เลยเป็นจระเข้ขึ้นมาครับโปรเจกต์นี้ครับ
อ่า
อย่างใน teaser CG ค่อนข้างอลังการมากเลยพี่บอ
อ่า
ใช่ครับก็
ยโห
ผมก่อนที่จะทำครับเราเตรียมความมั่นใจก็คือ เราคุยกับบริษัทต่างประเทศครับก็คือบริษัทฉายาซึ่งเป็นคนไทยบริหารครับก็ เราประชุมกันในเรื่องของภาพที่จะออกมาครับพอเราเห็นว่าเป็นทีมฮอลลีวูดทำโปรเจกต์ให้ฮอลลีวูดแล้วก็มาเวลด้วยเลยครับมีตัวอย่างสัตว์ประหลาดที่เราพอใจครับเราก็เลยคุยกันในหุ้นส่วนครับแล้วก็เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ ก็เตรียมงาน2ปีครับเพิ่งจะคลอดเร็วๆนี้ครับผม
งบในการทำ CG เยอะอะไรขนาดไหนพี่บอย
ลงทุนเยอะไหมฮะ
เยอะมากครับ
น่าจะ
เยอะมากครับ CG แต่ละช็อตขึ้นมาคือ ไม่ได้ทำเฉพาะทีมเราทีมเดียวเราทำกับทีมเขาด้วยครับมีการถ่ายทำที่ถามว่ายากไหมก็ยากครับแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ของทีมงานเราด้วยครับครับผม
แต่ก็คือสวยสมจริงสมใจเลย
สมจริงครับรับรองว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอมตะพันธุ์สยองเป็นภาพยนตร์ที่ CG เหมือนมากซึ่งเด็กๆทุกคนไม่ได้เล่นกับของจริงครับ ครับไม่ได้เล่นเลย
ผมก็ถามอยู่เหมือนกันตอนแรก
ตอนแรกๆน้องๆก็ถามว่าพี่บอย
ไม่ลองกับของจริงดูบ้างเหรอฮะ
พี่บอยผมจะเล่นกับของจริงไหมผมกลัวไม่รอดกลับไปถ่ายละครเรื่องอื่น
ผมทำ research ผมไปดูที่ตอนนี้ที่ใหญ่ที่สุดก็มีที่สัมพรานผมไปนั่งดู
อ๋อ อ๋อ
ผมนึกได้โหมันน่ากลัวมัน
ถ้าเหมือนจริง
ไม่ไหว
แล้วมันใหญ่ไม่พอด้วยครับมัน11
อ๋อ
เมตรแต่ในหนังเราประมาณสัก15-18 เมตรรวมหาง
ใหญ่
ก็คืองับ อย่างที่เห็นนะครับ
ครับครึ่งตัวเลย
เวลาถ่ายทำน้องๆก็จะ ออกขำๆหน่อยมันเล่นกับถัง
เลยกันทางน้
200 ลิตรเล่น ครับผม
อย่างออกัสนี่คือไม่ดูมาก่อนเลยใช่ปะนี่คือแบบตั้งใจมาดูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
คือพี่บอยมีชวนให้แบบไปดูบ้างอะไรเงี้ย
ดูที่แล็บครับ
แต่ผมก็บอกว่าโอ้ผมรอตื่นเต้นพร้อมคนดูดีกว่า ดูครั้งแรกพร้อมกันน่าจะสนุกกว่าครับ
ตอนที่จินตนาการตอนเล่นคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไหม
เออผมสนุกตั้งแต่อ่านบทแล้วอ่ะคืออ่านบทสนุกปุ๊บผมรับเลย แล้วยิ่งรู้ว่าเป็น CG ระดับฮอลลีวูดมาเนี่ยคือแบบ ยิ่งแบบ ยิ่งอยากเปิดกล้องเลยอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เราถ่ายทำกันไปแล้วแก๊งนักแสดงนี้เราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเราถ่ายทำเราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะครับ <laughs> คืออย่าง teaser ที่เห็นเนี่ย ว่าสนุกแล้วแต่ว่าจริงๆ มันยังมีอีกหลายอย่างที่เราถ่ายไป
มีบู๊ด้วย
แล้วใช่มีทั้งแบบบู๊กับจระเข้ไม่พอมีบู๊กับคนด้วย เป็นความสัมพันธ์ ของเพื่อนการเสียสละของเพื่อนด้วย ซึ่ง <laughs> ครับซึ่งเป็นอะไรที่มันมีอีกเยอะครับ ที่ จะดูพร้อมกันวันที่ 21 กันยายนนี้ครับ
จริง ๆ ดูเหมือนแบบว่ามันเน้น CG มีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมี feel อื่นด้วยไหมคะ พี่บอย
พูดถึงครบรสนะครับ หนังเรื่องนี้ครับเป็นดราม่าของเด็กๆด้วยครับ คือในกลุ่มอะครับ มันจะมีดราม่ามีการสูญเสีย ครับ แล้วก็มีเรื่องของความรัก ครับ คนนี้แอบรักคนนั้นคนนั้นแอบรักคนนี้มีครับ เดี๋ยวจะพูดเยอะเดี๋ยวมัน
spoil
spoil หนัง
แต่ค่อนข้างครบรส
ครับแต่ สนุกครับครบรสครับครับผมมีฉากแอคชั่นตอนท้ายด้วยครับ แล้วพระเอกสองคนก็โดนไล่ล่าโดนจระเข้ไล่ล่าเสร็จแล้วก็โดนคนไล่ล่าต่ออะไรเงี้ยครับ
ครับ
พี่ฟลุ๊คของเราตัววากต้องวากอะไรขนาดไหนครับ
วาก
นะวาก ไม่ได้วากขนาดนั้นคือในเรื่องเป็นคนแบบว่า เรียบร้อยใสๆน่ารักน่ารักครับผมก็เป็นคนรักเพื่อนยิ้มง่ายมองโลกในแง่บวกอะไรเงี้ยฮะ
ใสๆเนาะ
ใสๆ
ใสๆครับ
เป็นห่วงเพื่อนก็ต้องตะโกนแบบเอ้ยหนี
เออหนีเร็วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วต้องแบบว่าลงน้ำแล้ว
ลงทุกคนเลยครับ
ที่แบบว่าเราไม่ได้ ไม่เป็น
ไม่เป็นมาก่อนใช่
มีใครแกล้งไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
มันเป็นสถานที่จริงด้วยนะ
ใช่
ใช่
บางทีมันมืดอย่างเงี้ย
เราไม่กล้าที่จะแกล้ง
มันลงตอนกลางคืนไม่กล้าที่จะแกล้ง
ใช่กาญจนบุรีครับ
คือถ้าลงไปไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหน
บึงบาดาลหรือเปล่า
เป็นห่วงกันรักกันดีกว่าครับ
ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายไม่จบเอา
แสดงว่าคือพอถ่ายเสร็จแล้วคือความสนิทสนมนี่คือแน่นแฟ้นเลย
ก็ ครับ
ครับ
แน่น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 
นี่ยังเขายังอยู่ใน character ไง
อ๋อเหรอ
ไปติดตามดีกว่า
เดี๋ยวสองคนนี้มีเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยครับร้องเพลงประกอบภาพยนตร์2เพลงครับผม
ร้องคู่กันเหรอคะ
ไม่ใช่
คนละเพลงครับ
คนละเพลงครับ
พี่ล่ะพี่ล่ะเป็น
ค่ะ
สาวนิเทศศาสตร์
ค่ะสาวนิเทศศาสตร์ค่ะ เป็นคณะที่ใฝ่ฝันด้วยจริง ๆ แล้ว แล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากที่ตอนแรกแบบ cast เราได้เรื่องนี้ เพราะว่าเหมือนได้เปลี่ยน character ตัวเองจากที่เคยเล่น ที่ผ่านๆมาค่ะ
เรื่องแรกด้วยภาพยนตร์เป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ยิ่งมาเจอแบบเพื่อนๆนักแสดงที่ยังไม่เคยร่วมงานกัน ก็เกรงแต่พอมาร่วมงานกันก็เกรงกว่า เพราะว่าเขาเก่งไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเค เราก็ต้องพยายามมากขึ้นให้แบบว่าให้ทันเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
เก่งอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เก่งอยู่แล้ว
เก่งทุกคน
จริง
สุด
ไม่ค่อยมีเรื่องการแสดงไม่ค่อยมีปัญหาครับ
ๆมีปัญหาเรื่องคุยค่ะ
มีปัญหาเรื่องคุย
อันนี้แกนนำอะคะ
โดนทุกรอบเลย
เพราะว่าผู้กำกับจะใส่เพชรตรงนี้
ได้ยินหมด
เนี่ยภูอยู่คนเดียว
ก็ลืมว่ามีคนได้ยินอีกเลยค่ะ
เดี๋ยว
เมามอยกับพี่ปุ๊กนั่นแหละ
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวร้องเพลง มีร้องเพลง มีร้องเพลง
อยากให้กองสนุกด้วยนะคะ
มีเต้น TikTok อะไรด้วยเราก็เพลินเราเพลินสาวๆเขาเต้น
เผายับ
เราอะเรา
ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดครับก็เลยอยู่กองกันนานเลยครับ
จริงๆน้องพลอยร้องเพลงในกองเผื่อให้พี่บอยแบบให้มีสักเพลงไหมคะ
โอ้ อะไรนะ ไม่เอาหนูให้พี่ๆทุกคนร้องดีกว่าค่ะ
น้องพลอยนำปกติแล้วน้องพลอยนำ
ไม่ไหว
ปกติเรานำ
เขินเลยนะอยู่ในกอง
ครับ
บิวหน่อยครับภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ตื่นเต้นไหม
จริงๆก็ตื่นเต้นครับแต่พอมาได้ร่วมงานกับพี่บอยเราเคยร่วมงานกับพี่บอยมาแล้วแล้วก็มีเจอพีพีด้วยแล้วก็ตอนแรกก็แอบเกรงเพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับ3คนแล้วก็น้องอีก5คนแต่พอมาเจอจริงๆแล้วก็ผ่อนคลายครับ enjoy น่ารักทุกคนครับ
ได้เข้าฉากกับจระเข้เยอะไหม
ก็เยอะนะจริงๆก็พอๆกันแหละเยอะ
เฉลี่ยพอๆกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โดนไล่ล่า
โดนไล่ล่าครับจริงๆก็โดนไล่ล่ากันเป็นชุบครับ ครับ
ฝาก
พี่บอยฝากเลยครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็ ขอฝากภาพยนตร์ไทยนะครับอมตะพันธุ์สยองนะครับคนไทยทำแล้วก็นักแสดงไทยอยากให้ทุกคนอุดหนุนหนังไทยครับครับผมขอบคุณครับ
ผม
กริบ
ได้ใจความ
ขอบพระคุณมากค่ะพี่ขอบคุณ